ดีหรือเปล่านะ ลุงมงคลไม่มั่นใจนะ ไม่ไว้ใจทหารหรอกนะครับ กลัวว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจกันไงนะครับ กลัวมาก กลัวจริงๆ เรื่องนี้รู้เห็นเป็นใจกัน ให้ทะลักเข้ากรุงเทพฯได้เนี่ยนะครับ ลูกยาวก็มีส่งไปได้ 20-30 ลูก ไม่เสียกำลังพลนะครับเนาะ ไม่เสียกำลัง โอ้ย อย่าว่าแต่ลูกยาวเลยนะครับเนาะ ลูกสั้นยังไม่มีเลยนะครับเนาะ ว้าแดงทำอะไรเจ้ายอดศึกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าบารมีนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 คุ้มครองครับ ถูกต้องนะครับ คุณสุวิไลนะครับ นะครับ ป๋าครับนะครับ พร้อมวันไหนนะครับนะ เราออกศึกด้วยกันนะ พี่ทูทูนะครับ เนี่ยนะครับ ลุงมงคลจะออกเที่ยงคืนครึ่งนี่แหละนะครับ เที่ยงคืนครึ่ง 32 นาทีนี่แหละนะครับนะ ออกแล้ว เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยก่อน บอกให้แม่บ้านหาถุงปุ๋ยแล้วนะแม่งนะครับนะ หาถุงปุ๋ยเอาข้าวสารไปสัก 2 กิโลนะ นะครับ ทำธุรกิจเป็นหลักนะครับ ลูกหลานช่างมันนะครับนะ นะครับ ลุงมงคลก็แปลกนะครับ ประชาชนชาวไทยเนี่ย ต้องตัดสินใจกันคราวนี้ละ ใครที่สนับสนุนไอ้พวกหน้าเหลี่ยมนี่นะ คราวหน้าจำไว้ นี่แหละนะครับนะ มันเอาเศรษฐกิจเป็นหลัก มันไม่ดูแลรักษาประเทศ มันควบคุมทหารหมดนี่นะครับ มันเหมือนสกัดจุดทหารน่ะ ดิ้นไม่ได้เลยทหารน่ะนะครับ เห็นไหมล่ะ นี่มันยังจะออกกฎหมายอีกนะ มันยังจะออกกฎหมายนะ ตั้งนายพลเองนะ ให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ สามารถตั้งนายพลเองได้นะครับเนาะ สามารถตั้งนายพลเองได้นี่นะครับ นะครับ เห็นไหม มันพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะควบคุมทหารน่ะ กองกำลังพลของประเทศนี่ให้อยู่อะนะครับ ถ้ามันควบคุมอยู่นะ ต่อไปนะมึงเอ๋ยนะครับ เห็นไหม ยาบ้าจากไอ้ว้าแดงมันจะทะลักเข้ามาขนาดไหนไม่รู้นี่ ถ้ามันควบคุมกำลังพลอยู่นะครับ ถ้ากำลังพลเนี่ยนะครับ สมมุติว่ากำลังพลต่อไปในคราวหน้าเนี่ย เป็นคนของว้าแดง เป็นลูกหลานของว้าแดงนะ ถ้าเข้ามาเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะ ไอ้พวกหน้าเหลี่ยมมันจะต้องเอาเงินเข้าสู้ไงนะครับ เพราะประชาชนคนไทยมันแพ้เงินไง แล้วมันต้องพยายามทำให้คนไทยเนี่ยยากจนมากที่สุดนะครับ เห็นไหม มันจะต้องผลักดันให้คนไทยเนี่ยยากจนมากที่สุด แล้วมันจะได้ขายเสียงได้ดีไงพวกเนี้ยนะครับ พี่ทีดีนะครับ ทุกวันนี้คอมมิวนิสต์เขาอยู่ในเมืองแล้วนะครับ คอยชี้เป้าพอนะครับ ก็นี่ไง มันคอยชี้ มันสกัดเป้าด้วย มันไม่ได้ชี้เป้าด้วยนะครับ ก็ไปถามกระทรวงกลาโหมนี่นะครับ อดีตคอมมิวนิสต์เก่าไม่ใช่เหรอนะครับ เห็นนะ กระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ไปบอกว่านะครับ นะครับ ไปบอกว่านะครับ ว้าแดงนะครับ ไม่ได้นะครับ รุกล้ำผืนแผ่นดินไทยสักนิดเลย 1 ตารางนิ้วก็ไม่ได้รุก ฟังมันพูดดิ มันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ประชาชนคนไทยไปสำรวจดูแล้ว มันรุกจริงๆ รุกเข้ามาเป็นกิโลนะครับ แต่รัฐมนตรีกลาโหมไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างเลยอะ นะครับเนาะ เห็นไหม ไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างเลย เป็นรัฐมนตรีกลาโหมข่าวกรองก็ไม่มีนะครับ เห็นไหม แล้วจะมาคุมกำลังพลทหาร แล้วจะไปรบกับใครอ่ะนะครับ มันสกัดจุดมันไม่ให้รบไงนะครับ จะยืดเยื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะนะครับ เห็นไหม จนว้าแดงมันตั้งตัวได้อ่ะนะครับ จนว้าแดงมันตั้งตัวได้นี่นะ ประเทศไทยเกิดความเสียหายนะครับ พอในวันข้างหน้ามันก็บอกว่าไม่อยากให้เสียกำลังพลนะครับ ไม่อยากให้เกิดสงคราม สงครามอะไรอ่ะนะครับ เราไปรบกับใคร สงครามเราไปรบกับใครนะครับ เราแค่ผลักดันชนเผ่าให้มันออกไปอยู่ฝั่งประเทศพม่านู่น เราไม่ได้ไปรบทำสงครามกับใคร แบบนี้เขาไม่เรียกว่าทำสงครามนะ นะครับ ถามว่าแล้วมันจะกล้ายิงเราหรือเปล่า เราผลักดันมัน มันจะยิงเราไหมล่ะ นะครับ กล้าไหมล่ะ การที่ไปอยู่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ คุณจะไปต่อยกับเจ้าของบ้านเขาไหมล่ะ คุณตายนะ นะครับ คุณตายนะ ไปต่อยกับเจ้าของบ้านเขาเนี่ยนะครับ เขารุมประชาทัณฑ์คุณนะ จะบอกให้นะครับ เห็นไหมล่ะ รัฐบาลชุดนี้นะครับ แย่มากนะครับ แย่จริงๆ นะครับ ไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรแย่กว่านี้ รัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาในประเทศไทยนี่นะครับ ครั้งนี้รัฐบาลนี้แย่ที่สุดเลยนะครับ อ่อนแอมากที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีรัฐบาลมานะครับ ตั้งแต่ลุงมงคลนะครับ ลืมตาขึ้นมานะครับ รู้ว่าการเมืองเป็นยังไงนี่นะ จึงเจอรัฐบาลนี่อ่อนแอมากที่สุด รัฐบาลนี่แหละนะครับ ไม่โต้ตอบ แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมก็โง่ที่สุดเลยนะครับ รัฐมนตรีกลาโหม ถ้าลุงมงคลฟังนะ โง่ที่สุดนะครับ ในตำนานเลย ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามาจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ มีรัฐมนตรีกลาโหมที่ควบคุมดูแลทหารเนี่ย คนเนี้ยโง่ที่สุดนะครับ ไม่รู้จะเอามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ยังไง ลุงมงคลก็งงเลย